สวัสดีค่ะทุกคน รุ้ง ปนัสยานะคะ จากนักศึกษาปีที่สอง ธรรมศาสตร์ในวันนั้น ที่ขึ้นเวทีด้วยชุดนี้ชุดเดิมเลยค่ะ ประกาศข้อเรียกร้องเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ สู่วันนี้ที่เราเป็นผู้ต้องหาคดีทางการเมือง ยี่สิบห้า คดี และเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง สิบ คดี เรื่องนี้มันยังไม่จบค่ะ ถามว่า แล้วเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้รุ้งมีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ จริงๆแล้วมีหลายเรื่องมากเลยค่ะที่น่าเล่าและอยากจะเล่า ใช้เวลาวันสองวันก็คงยังไม่หมด แต่วันนี้รุ้งจะขอเล่าเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าถึงเวลาควรจะพูดสักที เพราะครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ที่รุ้งจะมาพูดบนเวทีแบบนี้ เนื่องจากคดีทางการเมืองทั้งหลาย หนึ่งหนึ่งสอง ใกล้ตัดสินเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ วันนี้รุ้งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ว่าเราทำทำไม มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าทุกคนจำกันได้ในตอนปี สองห้าหกสาม ทุกคนน่าจะเห็นรุ้งกับกลุ่มเพื่อนๆนักศึกษาออกมาเรียกร้องทำอะไรด้วยกัน ใช่ค่ะ มันมีแค่นั้น เราเป็นกลุ่มนักศึกษาที่บังเอิญมาเจอกัน รุ้งเคยพูดติดตลกกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบ้านเมืองเรามันดี ถ้าการเมืองดี ถ้าบ้านเมืองไม่มีปัญหา รุ้งและเพื่อนๆแต่ละคนที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้ คงไม่จำเป็นต้องมาเจอกันด้วยซ้ำ เราคงไม่ต้องรู้จักกัน เพราะที่มาของเราจริงๆมันหลากหลายมากเลยค่ะ เรามาจากต่างที่ต่างถิ่น ต่างมหาลัย ต่างคณะ พื้นเพก็ต่างกัน แต่มันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราทุกคนมาเจอกัน และเพราะว่าพวกเราทุกคนต่างมีความหวัง มีความฝัน มีความคิดเห็นบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน มันก็เลยเกิดมาเป็นภาพนี้ค่ะ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสาม เราประกาศข้อเรียกร้อง สิบ ข้อ ก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนๆมหาลัยอื่นๆที่ก็จัดกิจกรรมที่มหาลัยของตัวเองไปแล้ว ตอนนั้นเป็นแฟลชม็อบนะคะ ทุกคนจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น รูปนี้ที่เกิดขึ้น สำหรับรุ้ง สายตารุ้งที่รุ้งอยู่ตรงนั้น รุ้งเริ่มมันมาด้วยกันกับเพื่อนๆ และยังคงทำต่อ มันมีแต่ความรักทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้มีอย่างอื่น รักอะไร เรารักเพื่อน เรารักพ่อแม่ เรารักพี่น้อง ญาติญาติ พี่น้องประชาชน ทุกคนที่เราก็เห็นเป็นญาติญาติ เพราะเราโตมาภายใต้บรรยากาศทางการเมืองที่ไม่เคยมีเสถียรภาพ และในขณะที่เรากำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เราเพื่อนเราและทุกๆคนในห้องนี้ เราอยู่ภายใต้การนำของเผด็จการเช่นเดียวกัน เหมือนกัน คิดว่ามองหน้ากันก็คงเข้าใจกันดี มันเป็นเช่นนั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน พวกเราแค่เป็นคนกลุ่มหนึ่ง ประชาชนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่ง ที่เดินหน้าออกมาจากบ้าน เดินมาลงถนน ด้วยความหวัง หลังของเราแบกความหวัง ความฝัน ความรัก และความกลัวไว้ แต่บางทีสิ่งที่เราแบกมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างรูปนี้ ในบางบริบทบางสถานการณ์ มันก็ไม่เหมือนกัน ด้านหลังของรุ้ง ในภาพนี้ และเลยจากภาพนี้ไป
ไม่ได้เปิดไม่
มีแต่ประชาชน
อ๋อ
ที่แบก ความหวัง ความฝัน ความรัก ความกลัว
มันดับไป
มาลงถนน
ไม่ใช่ยังไม่ได้เลย
เพราะเราคิดว่าทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า มันดีกว่านี้ได้ทั้งนั้นเลย แต่เผอิญว่าในรูปนี้ก็จะเห็นนะคะ ว่าประชาชนก็มีแต่ประชาชนด้วยกันเอง แต่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คนที่เขาแบกไว้อยู่ข้างหลังกลับไม่ใช่ราษฎร พวกเราทำกันมา เราพร้อมจะเดินออกจากบ้านได้ทุกวัน เพราะเราเชื่อว่ามันดีกว่านี้ได้ ความหวังของเรามันเข้มข้นขนาดนั้นเลยค่ะทุกคน มันเข้มข้นมาก จนเรายอม ยอมที่จะแลกอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้ได้มา เรายอมค่ะ เอาตัวเข้าแลก มีคดี โดนจับ
พี่อัดเสียงใช่ไหม
เข้าคุก อดอาหาร
อันนี้เปิดไมค์ไว้
กรีดแขน
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อยังไม่ใช่
ภาพนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่ราชประสงค์ ณ ขณะนั้นมีเพื่อนเราอยู่ในเรือนจำเต็มไปหมด เหมือนทุกวันนี้เลยค่ะ สถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนไป วันนั้นรุ้งกรีดแขน รอยแผลยังอยู่ตรงนี้ ในเหตุการณ์เดียวกัน วันเดียวกัน ขณะที่รุ้งกรีดแขนพรรคเพื่อไทยค่ะ จริงๆตอนนั้นก็น่าชื่นชม เขาออกแถลงการณ์ค่ะ เห็นด้วยว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองมันมีปัญหา และมันควรจะแก้ เขาออกแถลงการณ์มาแบบนั้น แต่ก็น่าตลกดีค่ะ ว่ารอยแผลที่รุ้งกรีดวันนั้นเนี่ย ทุกวันนี้มันไม่ได้จางลงเลยค่ะ แต่ความคิดของพรรคเพื่อไทยอาจจะจางลงไปแล้ว น่าเสียดาย แต่เราขนาดมาขนาดนี้จะบอกอะไร เราอยากบอกทุกคนว่า มันเป็นแค่นี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันมีแค่นี้ ใครจะบอกว่าเราเป็นใคร เป็นอะไร เราเปล่า บอกว่าเราเป็นคนล้มล้างการปกครอง บอกเราเป็นพวกล้มเจ้า คนที่จะทำให้เราเป็นพวกล้มเจ้าได้ก็มีแค่ศาลรัฐธรรมนูญเพียงเท่านั้นล่ะค่ะ ที่วินิจฉัย บอกว่ารุ้ง อานนท์ ไม้ ภานุพงษ์สังนอก เป็นพวกล้มล้างการปกครอง แต่เราก็จะพูดย้ำต่อไปว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่เคยใช่ ไม่รู้ต้องพูดย้ำกี่ครั้ง ว่าปฏิรูป แปลว่าทำให้ดีขึ้น น่าเสียดายที่จนถึงทุกวันนี้ ผ่านมาประมาณสี่ปีได้แล้ว ก็ยังไม่เข้าใจกันสักที เราเป็นใคร ดูให้เต็มที่ค่ะ เราเป็นใคร เราเป็นแค่นี้ เป็นแค่คนคนหนึ่ง เหมือนทุกๆคนในห้องนี้ เหมือนทุกๆคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ที่อยู่ในสภา อยู่ในไหนก็ตาม เรามีเท่านี้ เท่านี้มาตลอด ไม่เคยมีอะไรมากกว่านี้ และก็ไม่ได้มีมากกว่านั้น เป็นแค่คนหนุ่มสาว กลุ่มหนึ่ง หรือกลุ่มใหญ่ๆ นอกจากเราก็ยังมีคนอีกหลายกลุ่ม คนหนุ่มสาว วัยรุ่น เยาวชน ที่ต่างมีความหวัง และความกลัวว่า อนาคตที่เรากำลังจะเติบโตไป มันจะเป็นยังไง ที่เราทำกัน เพราะคำพวกนี้ค่ะ ความรัก ความหวัง ความกลัว มีเท่านี้ที่ทำให้เราทุกคนต่างออกมา ไม่รู้ต้องอธิบายอะไรอีก และรุ้งเชื่อว่า นอกจากรุ้งที่มาพูดอยู่ตรงนี้ คนที่อยู่ในรูปนี้ และคนอื่นๆที่รุ้งไม่ได้พูด บุ้งเอง ก็คงมีบางส่วนในชีวิต ที่ไม่ใช่ใครอย่างที่พวกเราคิดว่าเขาเป็นเหมือนกัน มันน่าเสียดาย เขาไม่มีโอกาสได้พูดแล้วด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใคร เขาทำทำไม แต่รุ้งเชื่อค่ะ คนที่ออกมาเคลื่อนไหว คนที่ออกมาบนท้องถนน คนที่ออกมาเรียกร้อง สิ่งที่ตัวเองเชื่อ ปัญหาที่ตัวเองเห็น มันเป็นแค่นี้ แค่เราต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้ รุ้งแค่อยากพูด และอยากย้ำขอสื่อสารส่งต่อคำพูดนี้ไป ให้ชนชั้นนำได้เข้าใจกันบ้างสักที ว่าเราไม่ใช่ ไม่ใช่ และไม่เคยใช่ เราไม่ใช่ใครที่คุณคิดว่าเราเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ